สวัสดีครับวันนี้อยู่กับรถเห่ใบปอนะครับ งานคืบหน้าไปเยอะครับตอนนี้ สีโป่งเสร็จเรียบร้อยทั้งสองข้างแล้วครับ กำลังเก็บสีภายในครับตอนนี้ ไล่สีดำหมดแล้วครับ เหลือแต่โป๊ครับ รถแห่ใบปอ วันนี้อยู่ที่บริษัทเอกซาวด์ครับ อู่ต่อรถแห่ครับพร้อมระบบเสียงครับ นี่รถแห่ใบปอนะครับ เรียบร้อยหมดแล้วครับ เหลือรอโป๊สีครับ อันนี้ก็คืออีกข้างนึงครับ รอติดตามตอนต่อไปนะครับผม ว่าจะมีอะไรมาคืบหน้าอีกครับ